ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะลงลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาอยู่กับข้อมูลแนวทางนะคะ อยู่กับข้อมูลแนวทางงานก็มีเข้ามีหลุด ให้พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะ แอดเองกะบ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใดเนาะอากาศร้อนอบอ้าวพี่น้องเนาะค่ะ อากาศร้อนแห้ง ฮ้อนคักฮ้อนแน่พร้อมเนาะค่ะ เป็นแต่ฝนตกกะบ่ตกให้บ้านแอดแล้งสุดๆเลยเด้ค่ะพี่น้อง แล้งหลายพร้อมบ่แม่นแล้งน้อยๆ เนาะค่ะ ถ้าบ่มีฝนมาตกมาอีกเนี่ยคงจะบ่ได้กินข้าวดอกค่ะ เพราะว่า มันบ่ทันได้ห้องจักเที่ยมื้อนั้นตกแฮงๆแล้วก็คือดินมันบ่ทันได้อิ่มน้ำค่ะดินบ่ทันได้อิ่มน้ำก็คือตกลงมาก็คือแห้งไปพร้อมกันกับฝนเซาแหมค่ะเซาฝนเซาบ่ทันได้โดน พื้นก็แห้งแล้ว เพราะว่าดินบ่ทันได้อิ่มน้ำจักเที่ยแล้วก็ข้าวก็อยากงามอยากงามค่ะ แต่ก็เป็นไปบ่ได้ในเมื่อน้ำมันบ่ขังมันจะงามได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอันนี้มันจะเข้าเดือน10แล้วธรรมดามันจะเดือน10แล้วเดะนี่แม่นบ่พี่น้อง เนาะค่ะแอดก็บ่ค่อยได้เบิ่งปฏิทินแต่ละมื้อละเว็นเนาะ คาดว่าจะประมาณนั้นล่ะเพราะมันจะเข้ากันยาแล้วเนาะ ก็ธรรมดาละเขามันก็จะนั่นแล้วได้ที่แน่แล้วปานนี้แล้วนะคะ โอ้ยเนาะเอาคักแน่ก็บ่ตกอ่ะไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะค่ะ คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาหลอกลวง ให้ไว้เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางนะคะ งวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดที่แล้วสูตรใดไปจังไดมาจังไดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เลขติดบนล่างแอดว่างไว้890 0เข้า FC 346ผลออก 0722 ไม่มี 346 หลุดไปเนาะ ของแอด ว่าง 4 กับ 0 เข่า 0 นะคะ เข้าที่ 0 บอมีตัวเข่านะคะ จับคู่บ่ได้ของน้องต้าวางที่ 0 กับ 1 มีแต่ 08 80 07 ไม่มีเนาะค่ะ 07บ่มีเข่าแต่เลข 0 ชนกันเลข 0 3 สูตรเนาะค่ะ แอดก็ลืมเบิง มือนั่นก็ได้ ชนเลข 0 ชนกันอยู่ 3 สูตร ไปเบิงของเซียนสารคามค่ะ เซียนสารคามวาง 5 กับ 8 0 7 2 2 ไม่มี 5 และ 8 ค่ะ ไม่มี 5 และ 8 นะคะ ไม่มี 5 และ 8 เฮาไปเบิ่งงวดนี้นำกันค่ะ นะคะ นี่ค่ะ มือนี้แอดว่างติดบนล่างไว้012สิมาบอสูตรเก่านะคะ FC ส่งให้457 ของ FC งามอยู่เด้พี่น้องเนาะค่ะ งามอยู่วิ่งรูด0กับ1 05 02 15 12 3ตัวหางเดียววางไว้901ตัดเหรียญ19น้ำเลยเด้อพี่น้อง9091เนาะค่ะ ตัดเหรียญน้ำเพราะว่าเฮาว่างไว้ซ้ำนี่หางเดียวมาก็มาหลุดก็หลุดเนาะค่ะ ไปเบิ้งของเซียนสารคามวางที่7กับ9 71 74 91 94 3ตัวหางเดียว079ตัดเล่นถ้าตัดเล่น0990เขาจะชนกันอยู่กับของแอดก็คือ9009นะคะ91ก็ชนได้ค่ะมันจะชนอยู่ในใบเต็ม90 91ของ FC มี91ของเซียนสารคามมี91 90ก็คือตัวตัดนี่นะคะมันจะชนกันกับ901คือตัดรวมๆมันจะชนกับ91 90ของเซียนสารคามเนาะ ไปที่น้องต้าวางที่2กับ5 2กับ5 2 8 2 9 2 7 5 8 5 9 5 7 3ตัวหางเดียวคือ253ชนบอแอด ชนกับเลข ชนที่เลข2กับเลข5อยู่เด้อค่ะพี่น้องเห็นปะ เห็นของน้องต้าว่างวดที่แล้วชนกันอยู่ที่เลข0เนาะค่ะ งวดที่แล้วชนกันที่เลข0 012ของน้องตามี2ของ FC 457ของน้องตามี5นะคะมี5ชนกันที่2กับ5น้องตาจับ253นะคะ น้องต้าจับที่253งวดที่แล้วชนกันที่เลข0เนาะมือนี้ชนกันอยู่ที่เลข2ของแอดบ่มี2บ่มี5แต่ของ FC กับเลขติดบนล่างมี5มี2เนาะ นะคะ ของน้องตามี5มี2เอาแคปเอาค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วชนกันที่เลข0 3สูตร งวดนี้ชน5ชน2กับน้องตา เนาะค่ะ เอาแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะ อันนี้คือของเซียนสารคามเดี๋ยวแอดจะเลี่ยงให้แคปเนาะค่ะวันนี้ นะคะเดี๋ยวแอดจะยกกล้องให้แคปเนาะค่ะ สามเซียนไว้ถ้าเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องปานนี้คล้องแล้วบ่แอบแดงนี่แอดก็ว่าอยู่ว่าหันก็ได้มันลืมส่งอีกเนาะค่ะ ไปรับหลานมื้อนี้บ่ได้ไปรับหลานพอดีเพื่อนเพิ่นมาส่งค่ะพี่น้อง เพื่อนมาส่งก็เลยบ่ได้ไปก็เลยได้นั่งเฮ็ดงานยาวๆจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ 012จะมาที่0104 05วางฟังผิดว่าผิด04 05 07 14 15 17 24 25 27บอหรือจะตีวินขึ้น ไปพุ่นบอเนาะค่ะมันก็เป็นไปได้หลาย แนวมีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้องนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะเอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะมันจะมีสูตรหนึ่งที่ แอดว่าได้ลงให้คือสูตรเด่นบนบ่ เด่นบนตัวเดียวบ่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง มันจะมีใบนี้ที่แอดว่าท่านได้ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เด่นบนตัวเดียวแต่ว่างวดที่แล้วหลุดเอาแอดหลุดคือเอามาลงมันเป็นเด่นตัวเดียว มันเดินมาดีๆอยู่ค่ะพี่น้อง มาหลุดงวดที่แล้ว จริงๆแล้วมันก็เดินมาหลายงวดก็นี่อยู่ ที่มันเข้าต่อกันมาประมาณ5 งวดอยู่แต่แอดบ่ขาดหมดนะคะ เด่นตัวเดียวเดินฮอด 2-3 มือก็ถือว่าโอแล้วค่ะ มือนั้นได้6บ่มี6เด่นบน สิแม่นบ่หรือหาสิลงล่างซ้ำๆมื้อนี้หามื้อนี้เด่นทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะพี่น้องเด่นทั้งบนและล่าง นะคะ แล้วก็หลักหน่วยบน หลักหน่วยบนชนกันที่เลข7ตัวนี้เด่นบนตัวเดียวจะ57ได้บ่นี่ ของน้องตามี57อยู่นะคะ เด่นบนตัวเดียว5หลักหน่วยชน7 2สูตร2 มื้อหนึ่งเด้พี่น้องบ่โดนกว่านี้ เนาะค่ะ บ่หลายกว่านี้ เอา จะมัวว่างโทรศัพท์หงอยลงโต๊ะเนาะนี่นะคะ ตัวชนบ่มากก็มีดูนะคะ7กับ9มันต้องเห็นล่ะค่ะมื้อนี้แต่ว่าสูตรของแอดมันบ่มี สูตรที่แอดจับมันบ่ได้7ได้9เนาะค่ะสูตรใบเต็มไหมค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวแอดให้เบิ่งนี่ แต่เป็นหยังแอดคือเอามีเก่ามาใส่อยู่คัน มันเด่นอยู่สูตรในเหล่มหลายหลายแอดอดบ่ได้ ถามว่าหลักร้อยของเฮามันก็คือหลักหน่วยล่างล่ะถ้าหลักหน่วยล่างจริงๆมันจะชนกันที่เลข1มื้อนี้เด้อ นะคะชนที่เลข1มันสิมาบ่ หลักหน่วยจริงๆอะแต่ว่าถ้าหลักหน่วยหลุดมันก็ไปแต่แอดอาศัยว่าเก่ามันชนหลายสูตรแอดก็เลยเอามาลง ไว้แต่ตีใส่กันกับอันตีตัวตัดเพราะว่าเฮาเอาเด่นไปลงจังซั่นมันก็จะได้ตีตัวตัดได้เนาะพี่น้องตัดรวมเลยนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ